เอาไหม
ไม่
พ่อแม่เอ๋ยย้อนประสงค์อยากเป็นนักร้องผลสุดท้ายได้แบกของอยู่มือใหญ่เวทนาเหลือเกินอัตคัดจนลา ผู้สาวเลยไป พ่อแม่เอ๋ยย้อนประสงค์อยากเป็นนักร้อง
บ่ชัดเลยว่ะพ่อแม่ พ่อแม่บ่ชัด
ไม่ชัด
แม่เอาไหมเอาไหมพ่อแม่ชัดๆพ่อแม่
พ่อแม่
เอ๋ย
เอ๋ยพ่อแม่เอ๋ย
ไอ้
พ่อแม่เอ๋ยย้อนประสงค์อยากเป็นนักร้องผลสุดท้ายได้แบกของอยู่มือใหญ่เวทนาเหลือเกินพัตคัดจนลา ผู้สาวเลยไปหาคน อื่น พ่อแม่เอ๋ยย้อนประสงค์อยากเป็นนักร้องผลสุดท้าย
เอาฟังไปก่อนพ่อแม่มันคือบ่เข้าวะ พ่อแม่เอ๋ยนี่ ฟังไปก่อนนะจ๊ะ
พ่อแม่เอ๋ยย้อนประสงค์อยากเป็นนักร้องผลสุดท้ายได้แบกของอยู่มือใหญ่เวทนาเหลือเกินพัตคัดจน
คือบ่คลองแท้
ลา
เวทนานี่
เวทนา
มัน
ย้อนประสงค์อยาก
บ่หมดมันบ่สมดกันกับมันทางหน้า แบกของอยู่เมืองใหญ่ เวทนา เวทนาบ่เข้ากันเอาไหมเบิดท่อนนี้พ่อแม่สำคัญคือพ่อแม่ตอนนี้พ่อแม่บ่ชัดได้ป่ะ
พ่อแม่เอ๋ยย้อนประสงค์อยากเป็นนักร้องผลสุดท้ายได้แบกของอยู่มือใหญ่เวทนาเหลือเกินพัตคัดจนลา ผู้สาวเลยไปหาคน
เนี่ย
อื่น พ่อแม่เอ๋ยย้อนประสงค์อยากเป็นนักร้องผลสุดท้ายได้แบกของอยู่มือใหญ่เวทนาเหลือเกินพัตคัดจนลา
ได้
ผู้สาวเลยไปหาคน อื่น
ได้
คนคิงสาปานมาฟ้าผ้าใจ ได้ตอนที่ลูกจมหา แม่เจ้าคือบ่ห่วงความรู้สึกลูกแน่สิทิมอายก็ได้
รอฟังเพลงนี้ เอาใหม่ฟัง เดี๋ยวเจอกันครับผมรอปั่นวิวเลย
วาดเอ๋ยวาส
ยัง
นา
มันร้องบ่ได้แม่นบ่มันมีแต่ท่อนปิดท้าย
แม่นแล้วตอนสุดท้าย
ใช่ก็
ขอร้องมาเอาลูกไป
ท่อนกลางกันได้แล้วมีแล้ว มันคือกันบ่ท่อนนั้น พ่อแม่เอ้ย
พ่อแม่ นั่นแหละ
ท่อน นั้นเขาฮุบโซโล่แล้วก็มันเข้ากลางนะ
ท่อนพ่อแม่เลยคือกัน
คือกันแม่นบ่ถ้าสั่นกันนั่นแต่ท่อนฮุบกับท่อนปิดเอาท่อนปิดซะก่อน
ก็มันก็ต้องวาดให้เขา
บ่
แม่น
เอาวาสนาซั่นเอาท่อนฮุบให้มันจบเลย
เออ
<coughs> บ่มีงานครับมื้อนี้
ลูกแน่สิพิมพ์อายก็ได้
ไป
ว่าเอ๋ยวาสนาเอาไหม เสียงก็ปิ่นป่ะ วาดเอ๋ยวาสนาสนา สู่เก่าเมียพี่ที่กลับขึ้นมา หาลูก เห็นปะหาที่กลับขึ้นมา หาลูกของเฮา
หาลูก
หาลูก
บ่แม่นหาลูก
หา หา
ให้กลับคืนมา หาลูก
หา หาหาลูกของเฮา
เดี๋ยวหาลูก
หาลูก
แม่นหาลูกของเฮา
หาลูก มา หาลูกของเฮา
โอ้ย
มา หา
หาลูกหาลูก
หาหาลูกของเฮา หาหาลูกของเฮาสา
ให้กลับคืนมา หาลูก ของเฮาสาลา จะมาเล่นลาลา ให้กลับคืนมา หาลูกของเฮา บ่ต้องเฝ้า ไป
ห่วงความรู้สึกลูกแน่สิพิมพ์อายก็ได้ ว่าเอ๋ยวาสนา สู่เก่าเมียพี่ที่กลับขึ้นมา หาลูกของเฮาสา ลา มันแสนระกำลำบากไอ้บุญจันเบิดแห้งสิตานลูกกินข้าวบ่เคยอิ่ม
ฟังก่อน
ขันเจ้า
มันผ่านมากัน
ว่าเอ๋ยวาสนา
แกว่ง
เว้ยมองน้านี่
สู้
วาสนาเลยอ่ะ เจ้าของอื่นกับวันจะมาได้
แต่อยุ่หมองวาสนานี่
บ่ได้
แต่ว่ามึงขึ้น
ว่าเอ๋ยวาสนา สู
เสียง
บ่ได้บ่ได้
้เก่าเมียพี่ที่กลับคืนมา
มันตก
หาลูกของ
นี่หาลูกได้อยู่แต่ว่าให้กลับขึ้นมากับบ่ได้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 
ว่าเลย เอาตาม
แต่หาลูกได้อยู่
เอาตามของมันว่าได้วาสนา
แต่หาลูกบอกยากๆแต่มึงได้
เมียพี่กลับขึ้นมา เอาหอดกลับขึ้นมา
กลับคืนมา หาลูกของเฮาสัก
เออหาลูกแล้วมึงได้เลยล่ะ
เจ็บเท่าเมียเลย
เออถือคำเดียวคำมึงว่าได้เลย
อายก็ได้
ไป
ว่าเอ๋ยวาสนา สู่เก่าเมียพี่ที่กลับขึ้นมา หาลูกของเฮาสา ลา มันแสนระกำลำบากไอ้บุญจันทร์เบิดแห้งสิตายลูกกินข้าวบ่เคยอิ่ม
อ๋อ
ไหนครับเนี่ยลืมเขาได้ไหม
ว่าเอ๋
หากับพิษ
ยวา สนา สู
อันนี้งาม
้เก่ามี
เก่ากับพิษ
อารมณ์ก็ยังมันบนขั้นไหนอารมณ์ไหนเลย ใส่อารมณ์มา
ให้กลับขึ้นมา
เมียวาสนาเมียบอกสกาย
หาลูก
ไปตายซะ
พอเสียออก
พอนะ จะยืนยังไงบ้าง จะยืนยังไงบ้าง
อยู่ตอนนี้กับฮอนแล้ว
จะยืนยังไงบ้าง
ก็ไม่แอร์
เอ้ยพี่น้องเขาอยากได้เลย ตกเปเด่นตกเปเด่น
รู้สึกลูกแน่สิทิมอา
เอาลองมั้ย
ยก็ได้
เฮ้ยก็ว่าอยู่ลองนะครับ
วาดเอ๋ยวาสนา เอามาอาจารย์
คือบ่ห่วงความรู้สึกลู
เอาดนตรีลงไงได้ไหม
กแน่สิทิมอายก็ได้
วาดเอ๋ยวาสนา สู่เก่าเมียพี่ ให้กลับขึ้นมา หาไอ้หาลูกหาลูก
หาหลวงพ่อซาละ
กูร้องบ่เป็นเว้ย ให้กลับขึ้นมา หาลูก
มันสูงมันสูงน้ำ
แต่ว่าดนตรีมันมีกลางแห้ง
อันนี้มันสูง
เพราะดนตรีคนลง
อันนี้คอยอันเอามันสูงเหมือนมันก็เลยแบบปกติมันเป็นขี้นี่เด้ปกติต่ำกว่านี้
ตั้งคนอื่นมา
แม่น
อายกระดาษ
ก็ได้
เวียนลง
วาดเอ๋ยวาด
ว่ามันสูงกว่าปกติมั้ง
แม่นเพราะว่าขอต้องการพลังเสียง
ไม่หรอกเลย
วาดเอ๋ยวาสนา
วาดเอ๋ยวาสนา สู่เก้าเมียพี่ ยังก่อน
ให้กลับขึ้น
ให้กลับขึ้นมาบอก
มา แม่นหาลูกของเขาสาระ
หาลูกของเฮาบอก
ของเขาสาระ
หาลูกของเฮาสาลา มันหาลูกไหมมันหาลูก
เดี๋ยวจะต้องลองร่วมกันมันต้องร่วมกันเบิ้ง
กูบ่เคยฟังแม่ หาลูก
ก็ ขอฟังตะแรกนะอาจารย์
ความทุกข์ใจทวี กลัน ชีวิตของบักบุญจันทร์ ได้ลงโพ นั่งกอดเขา หลดสิปวงย้อนคือทอดสาวคนที่ห่วม
ที่ตอนมันต่ำโพดบ่
มาได้ลง
หนีลาจากบ้านผู้อยู่น้ำกันตั้งโดนนานเดี๋ยวนี้เขาป่า ลงจอย เขาคบกันได้10 กว่าปี อยู่มาหลายที่หลายสถานบ่ว่าสิเป็นระยองฮอดเมืองกาญหรือมาที่กา
แต่ว่าต้นกับอะไรเนี่ยคอยได้เลย ขึ้นไหนบ่ ขึ้นต้นเนี่ย
ร
ไอ้
หัวใจอยู่กทม
กทม
พ่อแม่เอ่ยย้อนประสงค์อยากเป็นนักร้องผลสุดท้ายได้แบกของอยู่เมืองใหญ่เวทนาเหลือเกินอัตคัดจนลาย ผู้สาวเลยไปหาคน อื่นคนคิงสาปานว่าฟ้าพาใจ ในตอนที่ลูกจมหา แม่เจ้าคือบ่ห่วงความรู้สึกลูกแน่สิทิมอายก็ได้
ไอ้เนี่ยสุดบอกสุด ตรงเดียว วาสนา วาดเอ๋ยวาสนา สู่เขาเมียพี่ ให้กลับคืนมา หาลูก เอาเรือหาลูก หาลูกมองเดียว
หาลูก กินข้าว
ถอดส่งออก
โอ้เบอร์
เฮ้ยถอดส่งออก
แมนครับ พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจหน่อยด้วยครับ
เพลงนี้บอกเลยว่าร้องยากมาก
ร้องยากพี่เลยพี่น้องแต่ว่ามีเห็นเป็นแบบมีคนขอมาว่าอยากฟังมาชีวิตนี้มันคือชีวิตสกายเพลงนี้มันคือชีวิตสกาย
สกายชีวิตบักสกายมันบักบุญจันทร์ ชีวิตบุญจันทร์บักบุญจันทร์
พ่อแม่ เอ่ย FC เอ่ยย้อนประสงค์อยากเป็นนักร้อง
ถอดส่งออก
เบอร์ ขอครับ ผมลงเจ้าไหน
พ่อแม่เอ้ยย้อนอยากเป็นนักร้อง ไว้จะบอกไป
ของอยู่เมืองใหญ่ น่าเกินอัตคัดเป็นลาย ผู้สาวเลยไปหาคน
กินน้ำลงไป เอาอยู่บ่เราจะเป็นอยู่บ่